แฮ่ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีแฟนเกม Ark Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยผมกลับมากับผมอีกครั้งนะครับ AGZENGame และวันนี้ผมอยู่กับนายกางเกงม่วง เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเสื้อกันหนาวกันนะครับผม <laughs> โอเคก็คงจะเดาไม่ยากผมว่าผมเนี่ย จะไปตรงที่ อากาศหนาวผมซึ่งผมไปทำอะไรรู้ไหมครับผมวันนี้ผมจะไปจับเจ้าแมมมอธครับผมช้างแมมมอธนั่นเองครับผม ซึ่งตอนนี้ผมขาดแคลนทรัพยากรไม้อย่างมากเลยครับผมซึ่งก็อย่างว่าแหละว่าผมจะสร้างบ้านใหม่นะเดี๋ยว spoil นิดนึงแล้วกันจึ๊บเห็นไหมทุกคน บ้านใหม่ผมก็ได้โครงมานิดนึงแล้วผมไงแต่ว่าคือขาดทรัพยากรไม้อย่างมากเลยครับผม เดี๋ยวถ้าผมได้แมมมอธขึ้นมาครับผมช้างแมมมอธอ่ะ เดี๋ยวคลิปไหนเนี่ยผมจะมารีวิวบ้านละกันนะผมแต่ว่าคลิปสร้างบ้านผมอาจจะไม่ทำละกันนะเพราะว่า คือมันยากไง คือมันยากจริงๆนะคือผมกลัวว่าคลิปมันจะแบบไม่ดีครับผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับผมที่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปสร้างบ้านผมแต่ว่าคลิปรีวิวบ้านมีแน่นอนแล้วผมเมื่อสร้างเสร็จนะ เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมเดี๋ยวไปจับกันเลยครับผมไป เดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวของขวัญมาว่ะเก็บของขวัญแป๊บนึง โอ้สีเขียวงั้นเหรอ โอเคผมเดี๋ยวผมจะเปิดของที่ผมเตรียมไปแล้วกันนะผม ของที่ผมเตรียมไปก็จะมีขวานนะผมซึ่งขวานกับ pickaxe ครับผมก็เอาไป ทำรั้วเนาะ เอ้ยขาดหนังนี่หว่าเดี๋ยวผมไปเอาหนังแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ นี่ครับผม crossbow หรือว่าหน้าไม้นั่นเองครับผม damage 614ซึ่งก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับผม <laughs> ก็ที่ผมเห็นหลายช่องอ่ะคือ damage 700กว่าทั้งนั้นเลยซึ่งผมรียังไงก็รีไม่เจอครับผม <laughs> ผมไปรีถ้ำลาวาครับผมคือ damage สูงสุดได้แค่นี้จริงๆก็ต้องขออภัยด้วยครับผม เดี๋ยวมาใส่ธนูไอ้นี้แล้วกันนะผมนี่ลูกธนู ยาสลบนะ damage ลดลงมาเท่าไหร่ครับผม241ครับผม ซึ่งดาบเอาไว้ป้องกันตัวครับผมแล้วก็กล้องเอาไว้ส่องนะ แล้วก็ไอ้นี่เอาไว้ อะไรวะ <laughs> เผื่อกลางคืนไงมันมืดครับผมแล้วก็ยาคูณ10ซึ่งที่ขาดไม่ได้เลยผมคือยาคูณ10นะ แล้วก็ ไอ้นี้ครับผม แครอทนะเอาไว้มันกินนะผมแล้วก็ยาสลบนะ biotoxic นะ ไม่ใช่ toxic ดิ toxin โอเคนี่ใส่หน้าไม้ก่อนไงโคตรเท่เลยหน้าไม้ผม โอเค เดี๋ยวผมก็จะขึ้น kibble กับอานให้มันละกันนะผม ปิ้ง ก็จะเห็นแล้วว่าอานกับ kibble ก็จะประมาณนี้เลยครับผม kibble ก็คือของที่มันชอบมากที่สุดนะ ส่วนอานก็ ของที่มันขี่ละ โอเค เดี๋ยวเอาหนังไปก่อนนะ เจอเอ้ย ผมขาดอะไรวะ ผมขาดไอ้นู้น ผมขาดอะไรวะ ผมขาดไอ้ อานมันโห เดี๋ยวลืมอีกกลับมาบ้านอีกครับทุกคน เฮ้ย อันนี้มีอันนี้อยู่ โอเค เอาไปแล้วกัน จะได้ไม่ต้องสร้างนะ ไม่ต้องสร้างเยอะนะ เจอเฮ้ย อานผมไม่มีเหรอ โอ้ ผมไม่มีอานว่ะ ผมต้อง เรียนแอนเกมอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวหาอานแป๊บหนึ่งแล้วกันครับผม เจออยู่ตรงไหนวะ มันอ่านว่าแมมมอส เจอนี่ไงครับผม อยู่เลเวล31นะ เรียนมาเลยครับผม เจอเป็นสีขาวแล้วกัน ตอนนี้ยังหาสีอื่นไม่เจอ ผมก็เอาสีขาวไปก่อนเนาะ เจอ เอ้า แล้วมีแมมมอสสีฟ้าอยู่แล้วนี่หว่า เฮ้ย แต่ว่าใช้ของอย่างเยอะอะทุกคน ผมมีสีฟ้าแล้วแต่ใช้ของอย่างเยอะอะไม่เป็นไรแล้วกัน เดี๋ยวทำสีขาวไปก่อนเนาะ ส่วนสีฟ้าเดี๋ยวผมค่อยทำนะ เฮ้ย ต้องทำในโต๊ะสมิธตี้อีก โอ้ย ไหนทำไงดูสิ เฮ้ย ขาดเหล็กก้อนหนึ่ง โอ้ ขาดเหล็กก้อนหนึ่งทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวไปหาเหล็กแป๊บหนึ่งครับผม ได้มาแล้วผมปิ้ง รอแป๊บหนึ่งครับทุกคน เดี๋ยวไอเนี้ยมาทำไมเนี่ยทิ้งก่อนละ จึบ จึบ เรียบร้อยผมได้มาแล้วนะซึ่งผมก็รู้ว่าผมมีสีฟ้าแต่ว่า ของยังไม่พอเนาะ ก็ทำสีขาวไปก่อนก็ไม่เสียหายอะไรครับผมแค่เสีย engram ข้อเสียก็คือเสีย engram ไปครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมไปลูกพ่อ แรปเตอร์ไป ไอตัวหนักว่ะ หนักอะไรวะ เฮ้ยลูก เฮ้ย เดี๋ยวทิ้งเนื้อเน่านิดนึงครับผม แรปเตอร์ตัวหนักเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะพาแรปเตอร์ไปแล้วกันนะทุกคน ผมก็อยากพาเทอร์ดอนไปนั่นแหละแต่ว่าแบบเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไง เอ้ยเดี๋ยว ไปเถอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนถึง หิมะเลยครับผม โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม ซึ่งผมก็อยู่ตรงไหนวะ นี่ตรงประมาณซ้ายมือของแมปนะเดี๋ยวผมจะ หาจากทางซ้ายมือไปจนถึงขวามือเลยครับผมหาส่วนตัวที่ผมจะเอาเลเวลนะขอ200บวกเหมือนเดิมเลยครับผม โอเคเดี๋ยวไปเริ่มหากันเลยครับผม โอเคผมเจอแล้วผมนี่ มาเรียบร้อยโอ้โห110ไม่เอา เนี่ย110โอ้โหทั้งคู่เลย มาเป็นคู่รักเลยโธ่อุ้ยแหลก คือถ้าแหลกก็ต้องขออภัยด้วยผม โอเคเจออีก2ตัวแล้วผม นี่ดูซิว่าเลเวลเท่าไหร่เจอตัวนี้ก่อนล้าน30โอ้โหตัวเนี้ย110โอ้โหเท่าตัวนู้นเลย โอ้ยเลเวลน้อยมากเลย แม่ ชาตินี้จะหาเลเวล200เจอปะเนี่ย โอเคไปหาต่อทุกคน เอ้ยเจออีก2ตัวแล้วผมนี่อยู่ข้างหน้าผม ขอเถอะมากกว่า200 200ถ้วนก็ได้โอ้ยเอ้ยมีหมามาโจมตีโอ้โห อย่างนี้งานหยาบแล้วทุกคนเลเวล80ตัวนู้นเลเวลเท่าไหร่ 230โอ้ยได้อยู่ อุ้ยแต่มีหมามาแจม เฮ้ยยังไงดีอ่ะมันตีกับหมาอยู่อ่ะ เดี๋ยวส่องดูดิ โอ้โห หมารีบตายไปไปชิวๆนี่คนจะจับแล้วทุกคน โอเค เจอตัวเอาไอ้นี่แม่ อุ้ยมันจะปาปา โอ้ยคลิปแหลกมากเลยคือถ้าแหลกก็ต้องขออภัยด้วยผม ทำไมตอนเปิดคลิปมันไม่แหลกวะ ไม่เข้าใจจริงๆเลย โอเคเดี๋ยวผมจะจอดแรปเตอร์ไว้ข้างบนนี้ละกันนะ เดี๋ยวแล้วผมจะไปจับแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะเล่นแบบบุคคลที่หนึ่งมั่งนะ จะเล่นแบบบุคคลที่หนึ่งครับผม โอเคตัวไหนแล้ววะสองตัวนี้ ส่องก่อนนะทุกคน เฮ้ยอาเจนอาเจนอย่ามามั่วเฮ้ยอาเจนมั่วหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหอาเจนมั่วจริงเนี่ย เฮ้ย อาเจนจริงๆเลยโอ้โหแล้วอาเจนเด้งเลือดด้วย เดี๋ยวส่องแป๊บนึงครับผมอาเจนใกล้จะตายยัง โอ้อาเจนเวล100เลยอ่ะแล้วเมื่อไหร่มันจะตายวะ วิแหลกแหลก ยังไง ยังไงโอ้มีหมามาแจมอีกโอ้ยโอ้โหที่แมปหิมะนี่มันแบบ ร้ายจริงเลยครับผม ตีกันไปนี่เอามาดูรายการถ่ายตอนนี้นะครับโอ้โหมีอาเจนตัวหนึ่งครับผมกำลังต่อสู้กับช้างแมมมอส2ตัวครับยังไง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 เอาแล้วทีเล็กมาเอาชิบหาย ทีเล็กอย่ามามั่ว ตายซะ ทีเล็ก ยังไงโอ้โหกำลังดูรายการถ่ายทอดสดอยู่ มามั่วก่อน โอเคเรียบร้อยผมผู้ชนะเป็นของแมมมอส2ตัวครับผม ไงโอ้ยขึ้นเซฟโอเค เดี๋ยวตัวนี้ใช่ไหม โอ้เลือดมันเหลือ ลดเลือดมันลดเยอะมากเลยอะ เจ็บเจ็บเจ็บโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนเขาอุ้ยบักบักบัก <laughs> บักอะไรอีกเนี่ยเอ้ยขึ้นไม่ได้ เอ้า แล้ว raptor ผมอ๋อ raptor ผมอยู่ตรงนู้นนะผม โอเค มา ตัวไหนแล้ววะลืม ตัวที่ยืนนิ่งอยู่ใช่ไหม ใช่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  มา ยิงปั๊บ นัดหนึ่งครับผม อีโดนมานั่นเอาไม่โดนเหรอ เอาไม่โดนเฉย อะไรวะ โดนแล้วผม โดนแล้วโดนแล้ว สองนัดครับผมมันมาแล้ว ยิงรัวๆผม ยิงถอยหลังครับผมโอเคตัวนู้นไม่มาแจมดีแล้วผม จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ยมันหนีปะ เฮ้ยยังไง เฮ้ยมันยังไม่หนี เอ้ยมันหนีมันหนีแล้วมันหนีแล้ว เอ้ยมันหลอกเราปะเนี่ย โอเคเช็คให้แน่ใจครับผมยิงไปเรื่อยโอเคล้มเรียบร้อยครับผมโอ้โห ได้มาแล้วผมโอ้โหนานๆที่จะเจอเลเวล200นะครับเนี่ยโอ้โห นี่ครับผมเป็นตัวผู้กับตัวเมียวะ ตัวเมียครับผมมาเดี๋ยวล้อมคอกก่อนนะผมก่อนจะมาดู stat ครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> โอ้โห แมปหิมะนี่มันร้ายผมไม่ได้นะ เราต้องระวังตัวให้ดีครับผมไม่อย่างนั้นแบบโอ้โหแบบไม่ได้จริงโอเค ตอนนี้เกิดอาการแหลกอย่างมากผมก็ต้องขออภัยด้วยอย่างยิ่งผม โอเคมีน้องคนหนึ่งครับผมบอกว่าลดเสียงช่วยได้ผมโอเคปิดเสียงไปเลยครับผม <laughs> ลดเสียง ไม่ต้องปิดเสียงมั้งลดเสียงก็พอแล้ว โอเคเดี๋ยวทำคอก เชือบขาดอะไรวะ เอ้าขาดไฟเบอร์ ขาดไฟเบอร์อีกโอ้ตัวหนักด้วยทุกคน เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ ดีนะที่ยังมีไฟเบอร์แถวๆนี้น่ะโอ้โห ดีนะที่พาเคียวมาด้วย เคียวก็ใกล้จะพังเต็มทีแล้ว <laughs> เจ็บ สร้างมา3อันโอเค นี่ เจ็บ ไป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 ล้อมคอก แม่อาจจะล้อมยากนิดนึงครับผมเพราะว่ามันตัวใหญ่นะ เจ็บ โหมุม position ไม่ค่อยดีด้วย เจ็บเจ็บ ไปแล้ว1อันนะผม มาล้อมกันไว้นะกันสัตว์ดุร้ายครับผม เจ็บเจ็บเจ็บเข้าอีกไหมเข้าอีกได้ไหม เจ็บ ได้อยู่ได้อยู่ เจ็บ เจ็บ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเค จึ๊บจึ๊บได้อยู่ได้อยู่โอ้โอ้อ้าว รูนี้รูเบอร์เริ่มเลย โอเคสร้างได้อีกไหมเนี่ยโอ้ไม่พออีกขาดไฟเบอร์อีกโอเค จึ๊บ จึ๊บ ติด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  จึ๊บอ๋อมุม position ไม่ค่อยดีเลย เรียบร้อยผมโอเคซึ่งเข้าไงวะเนี่ย กระโดดเข้าแล้ว เจ็บเดี๋ยวมาดู stack ก่อนจับก่อนละกันนะผม เป็นตัวเมียนะ stat ก่อนจับก็เลือด 6,900 ผม stamina อยู่ที่ 1,200 นะ ออกซิเจนอยู่ที่ 615 ผม อาหารอยู่ที่ 20,000 นะ น้ำหนักอยู่ที่ 770ครับผม damage อยู่ที่ 265% speed ก็เท่าเดิมนะผม 100% นะผม แล้วก็ค่าสลบ 8,107 นะ ก็ตอนนี้ก็รอมันหิวไปครับผม โอเค รอมันหิวไปครับผม เดี๋ยวยัดไปสัก นิดละกัน ให้ค่าสลบมันเพิ่มขึ้นสักหน่อย โอเคครับผม เดี๋ยวไปเรียก raptor ก่อน raptor ลูกอยู่ไหน raptor ไม่ raptor ลูก โอ้ย พ่อนึกว่าลูกจะตายแล้ว เจ็บ โอเค ขึ้น โอเค เดี๋ยวรอมันหิวแล้วกันนะผม เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมป้อนอาหารมันเลยครับผม แล้วเจอกันครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รอมาจนถึงแบบว่า 1 วันเต็มๆในเกมแล้วผม ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทีเดียวจะติดไหมผม ก็มาลุ้นกันนะผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าค่าอาหารมันลดไปเท่าไหร่นะ นี่รอลดมาประมาณ 2,000 นะ ซึ่งถามว่าเยอะไหม มันก็ไม่ค่อยเยอะแหละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะทีเดียวติดหรือเปล่า แต่ก็ภาวนาว่าทีเดียวติดนะผม ก็ใส่ยาคูณ10ไปก่อนเลยครับผม จึ๊บ แล้วก็แครอทไป จึ๊บ อุ้ย ขึ้นทีละ 3.2 เฮ้ย ไหวปะเนี่ย เฮ้ย ทีเดียวจะติดปะวะ เฮ้ย มาลุ้นกันนะผม เฮ้ย ค่าอาหารอย่าขึ้นเร็วสิ ขึ้นทีละนิด ขึ้นทีละนิด แต่แม่ง38แล้วผม ยังไง ยังไง ทีเดียวจะติดไหมทุกคน มาลุ้นกัน จึ๊บ จึ๊บ 60 แล้ว ลุ้น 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 70 แล้วทุกคน 80 แล้วผม ยังไง จะทีเดียวติดไหม 90 แล้วผม โอ้โห เกือบแล้ว โอ้โห ขาดอีกประมาณ 2-3 ทีอะทุกคน โอ้ย โอเคครับผม ขาดอีกแค่ทีเดียวนะ เพราะว่ามันขึ้นทีละ 3.2 ก็น่าจะขาดอีกแค่ทีเดียวผม โอ้โห ขาดอีกแค่แบบ2ทีเองอะทุกคน มันก็ไม่ให้ผมอะ โอ้โห มา รอแป๊บหนึ่งครับทุกคน แหม raptor ก็ลุ้นไปพลางๆกันนะผม แหม ยังไงครับผม โอเคแค่ทีเดียวแล้วผม ซึ่งตอนผมมันก็ได้โดนตีไปทีหนึ่งนะ ก็เลย Timing Effect ลดเหลือ 95% นะ มันโดนไอ้อาเจนตีไปทีหนึ่งผมก็บอกอยู่ว่าผมว่าไอ้คอกเนี่ยมันกันได้สัตว์ได้ผมได้ดีครับผมแต่ว่ามันกันสัตว์จำพวกแบบว่าบินได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะครับผมผมว่าโอเคเรียบร้อยโอ้โหหมูเตบนนะผมได้มาแล้วผมนี่ โอเคเอา เอาลูกยังไง เอา โอ้อ๋อมัน ลูกมันช่วยผมครับผมอุ้ยโอ้โห ว่าทำไมมันออกมาผม ไอ้นี่ เองนี่โอ้โห ว่าทำไมมันรีบออกมาโอ้โหผมไม่ทันได้ดูข้างหลังไง แม่ลูกพ่อทำได้ดีมากผมมาถึงก็ช่วยพ่อเลยนะเนี่ยโอ้โห สมแล้วที่เป็นลูกพ่อนะผม ก็เอาเวล toxic กลับมาครับผม เวล toxin เนี่ยคือ toxic อะไรอะ <laughs> ผมไม่ toxic นะครับ โอเคเดี๋ยวใส่อานไปครับผมจึ๊บ นี่เอ้ยใส่หมวกได้เหรอ ช้างก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับผมที่ใส่หมวกได้ผม ไง โอ้โห รับน้ำหนักเอ้ยมันเดี๋ยวมาดู stat หลังจับลืมดู stat หลังจับ stat หลังจับผมก็เลือดเกือบหมื่นนะ 9,800 ครับผมก็ stamina อยู่ที่ 1,815 ครับผมออกซิเจนอยู่ที่ 945ครับผมอาหารอยู่ที่ 25,000 นะ น้ำหนักอยู่ที่ 920 กิโลกรัมครับผม damage อยู่ที่ 487.3% นะผม speed อยู่ที่ 222.6% นะผมค่าการสลบอยู่ที่ 19,000 นะ ก็ นี่ได้มาแล้วผม ซึ่งความสามารถของมันนะผมนี่ตีธรรมดาตีไงวะ ตีธรรมดาก็คือสะบัดแบบนี้ครับผมนี่เลื่อนขึ้นมีอะไรเลื่อนขึ้นไม่มีอะไรเลื่อนลง เลื่อนลงกระทืบครับผมนี่โอ้โหเก็บเบอร์รี่ได้ด้วยนะ แต่ก็เก็บไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับผมความสามารถของมันจริงๆครับผมก็คือ ฟาร์มไม้ดีมากครับผมนี่มาฟาร์มให้ดูนี่ฟาร์มไม้ดีจริงๆนะ อาจจะแต่ผมคิดว่าเอ้ยฟาร์มไม้ดีนะ เอ้ยดีดีอยู่ฟาร์มไม้โคตรดีอะทุกคน แถมรับน้ำหนักไม้ได้ดีมากด้วยผมคือมันจะลดน้ำหนักไม้ด้วยนะ นี่ตอนนี้ผม damage เอ้ยน้ำหนักอยู่ที่184ใช่ไหมครับทุกคน เดี๋ยวผมจะย้ายมาอยู่ที่ตัวผมนะนี่น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะแต่พอย้ายไปที่ตัวมันนะผม นี่น้ำหนักลดแล้วผมเพราะว่ามันลดน้ำหนักของ ไม้ครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับผม มา นี่ นี่พวกเองมาตีพี่อะน้อง นี่ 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 กระทืบเท้าหน่อย ปัง ปัง ว่าไง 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 กระทืบ กระทืบ จึ๊บ เรียบร้อยครับผม เป็นตัวที่แบบว่าบวกได้ดีมากครับผม มันดียังไงครับทุกคน มันดีตรงที่ว่ามันยังไงอะ เลือดมันเยอะไง แต่ damage ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม มาดูความสามารถอีกอย่างหนึ่งครับผม คือช้างเนี่ยมันมีอยู่2ความสามารถครับผม ความสามารถแรกก็คือสามารถรับน้ำหนักไม้แล้วก็เก็บไม้ได้ดีครับผม ความสามารถที่2ก็คือเดี๋ยวมาดูกันนะผม เดี๋ยวไปที่น้ำก่อนทิ้ง raptor ไว้ตรงนั้นก่อนนะทุกคน <laughs> ทิ้งลูกไว้ตรงนั้นก่อน มา มาดูความสามารถอันที่2กันนะครับผม เดี๋ยว เอ้ย นั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยว นั่นอะไรวะ เฮ้ย สไปโนเหรอ โอ้ สไปโนจริงด้วย โอ้โห สไปโน ทำอะไรใต้น้ำมาลูก แม่ โอเค โอเค เอ้ย เจอทีเล็กอยู่นู้น เดี๋ยวไปบวกแน่นอนนะผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวมาทดสอบความสามารถก่อน ความสามารถอย่างนึงก็คือมันว่ายน้ำเร็วนะ นี่ โอ้โห ว่ายน้ำเร็วมากเลยครับผม นี่ เห็นไหม ว่ายเร็วครับผม และอีกอย่างหนึ่งครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือ อะไรวะ ลืมละ นี่ โอ้โห ยังไงวะ ทำไงวะ เลื่อนขึ้น อ๋อ นี่ไง นี่ไง จีบ นี่ โอ้โห พ่นน้ำทุกคน ไง โอ้โห เป็นความสามารถที่แบบ ตัวอะไรก็ทำไม่ได้ เอา แล้วไง แล้วไง ไอ้ทีเล็ก มา ไม่กลัวอยู่แล้ว แมมมอส นี่แมมมอสนะเฮ้ย นี่สะบัด สะบัด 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 กระทืบไปสักทีนึง เฮ้ย มาคำรามอ่ะ คำราม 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 โอ้ย ตัวนี้เลือดเยอะเหมือนกันแล้วเนี่ย แม่งตีสายทีนะ ไม่ตายที เรียบร้อยผม ไง คือช้างมันดีจริงๆครับผม โอเค เดี๋ยวอัพให้เลือด10,000ก่อนแล้วกัน เย็บ อัพน้ำหนักครับผม รับน้ำหนักได้เยอะนะ เอา อาเจน อาเจน มีท่าดีใจมันนะ เฮ้ย โอ้โห กำลังดีใจอยู่ อาเจน ตายเถอะ ตายเถอะ เรียบร้อยครับผม มา ถึงคิวของสไปโนซอรัสแล้วผม ไม่รู้ไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวก็หนีอย่างเดียวครับผม <laughs> มา สไปโน มาเลย มาเลย สไปโน เร็วเท่าไหร่วะ ร้อยกว่าเนี่ย 100 กว่าหรือ90เนี่ย เดี๋ยว ตีโดนอยู่ เราไง โอ้โห สไปโนไม่โคตรโกงเลยอะ คือมันตีเร็วอะ โอ้โห โคตรโกงเลย อ้าว แล้วไง สไปโน เฮ้ย ช้างติด ไม่ติดแล้ว มันโกงอ่ะ ตีโดนปะเนี่ย ตีไม่โดนเลย ก็มาดิครับ เรียบร้อยครับผมโอ้โหเลเวล90แล้วไง เจอช้างแมมมอธไป ก็ตายสิครับ มาเดี๋ยวจบคลิปกันเลยครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปครับผม โอเคผมก็เป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกันด้วยผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามได้เลยครับผมก็คลิปนี้จะมาจับแมมมอธเพื่อฟาร์มไม้ เตรียมสร้างบ้านหลังใหม่นั่นเองครับผมก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามได้เลยผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บาย นี่โคตรทีเลยครับผมไปแล้วผมบ๊ายบาย